มาดูรุ้งกินน้ำสองตัวเลยนะครับ โอ้โห ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
นี่ไงก็ซื้อตัวนี้เลย
ครับ สองตัวเลย
แต่มันไม่แต่ไม่เห็นนานแล้วนะไม่เคยเคยเห็นสองตัว
อืม ครับ ไม่เคยเห็นเลยรุ้งกินน้ำสองตัวทีเดียว เป็นคู่กันเลย
จะไม่ทางหวยจะกี่
เป็นครั้งแรกครับเนี่ย
ใช่ดิเนอะไม่เคยไม่เคยเห็น
อืม
ไม่เคยเห็นนะ
ครับ รุ้งกินน้ำ
เคยเห็นแค่ตัวเดียวขึ้นสูงก็สูงเลย
สวยงามมากเลยนะครับ
นะ ไม่เคยเห็นลุงกินน้ำนานเลยนะ
อืม อืม
นี่
นะ
สองตัวเลยนะ
ตัวนี้ฝั่งนี้จะอยู่ฝั่งนี้
ฉันไม่เคยเห็นสองตัวเลยนะ
นี่ฝั่งนี้ ครับผม ไหนครับ ไม่เอาเลขอะไรนะเขาแบ่งไปแล้วนี่
แต่แต่แต่ที่เห็นนะนะบินมันก็ขึ้นสูงก็สูงเลยนะ
อืม นี่นะครับโอ้โหรุ้งกินน้ำ
อันนี้มันไม่มันไม่สูงแต่มันขึ้นสองตัว
ไม่น่าเชื่อเลยครับ
ของแน่ๆเลยนะบิน
อืม ดูนะครับ ใครไม่เคยเห็นก็ดูเอานะครับ กินน้ำสองตัวเลย
ต้องสองสองเจ็ดนะบิน ต้องสองสองเจ็ด
ให้ดูไม่มี นี่นะครับ
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเคนะครับ ใครไม่เคยเห็นก็เข้ามาดูนะครับ รุ้งกินน้ำสองตัว ขอบคุณครับ